ดูประจำปลูกผักที่บ้านก็เลยปลูกตาม
ค่ะโอ้ดีจังเลยค่ะคุณยายเอาไหม ถุงละ50 บาทค่ะเดี๋ยวจัดให้ ตัวแค่นี้ตัดมาจากสวน
จ้าเพิ่งตัดมาจ้า
สวยมากเลย
ไปล้างดินเอาเองนะ ปลอดสารอาหารค่ะไม่ต้องห่วง
สารพิษ
แต่ที่บ้านปลูกแบบ มีอะไรฟองน้ำอ่ะ
อ๋ออันนั้นต้องใช้สารเคมี
ปลูกลอยน้ำ
แล้ว
ไม่
ลุยน้ำ
เขาใช้ฮอร์โมนไข่
อ๋อเหรอ
ใช่ฮอร์โมนไข่อ่ะ
อ๋อ
ฉีด
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วก็ต้นยาว
งั้นก็โอเค
อันนี้แต่เขาปลูกหลายพันไง
ของหนูก็หลายพันค่ะจะหมดละอันนี้คือสุดท้ายแล้ว
ก็ดูอยู่เหมือนกัน ว่าปลูกหลายพัน
แต่ว่าไม่ได้ใช้สารเคมีใช่ไหม
ไม่ใช้เลยเพราะเรากินเอง
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วก็ส่งลุงตินี่แหละ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ไม่ได้ ถุงมันรั่ว
แล้วก็
ทำไม
ถุงมันน่าจะแบบรั่ว
ติดตามแล้วก็ดูอยู่ประจำ
เอา
ผักสดมาแล้วจ้าผักสดสดจ้า
เดี๋ยวให้พี่จิก็10 ถุงนะคะ 10 ถุง ก็โทรบอก
ได้ค่ะได้
ถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย
โอ้กล้องโอ้โทรศัพท์สวยงามมากจ้ะ
นี่แฟนคลับตัวจริง แฟนคลับตัวจริงขายผักอร่อย
ถ้าเปรี้ยวหน่อยยิ่งอร่อยอ่ะ
คุณแม่หนึ่ง
อ๋อ
สองสาม
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกับดาราแล้ว
ได้ค่ะได
ดาราแล้วเหร้อ
ถ่ายได้เลยค่ะ
ได้ได้จ้ะได้
เลือกเอาก็ได้นะคะ
อ๋อ ได้เลยได้เลย
เขาปลูกเป็นกอกอนะสวยมากเลย
มันขึ้นสวยมากเลยค่ะ
ใช่มันขึ้น
แล้วหนูก็ปล่อยหนูใส่ขี้วัวขี้ไก่
อ๋อปลูกกับดิน
ปลูกกับดินแล้วดินหนูอ่ะดินสุนารีอ่ะ
ดินซื้อดินทำเองเหรอ
ใช่หนูทำดินขายด้วยค่ะ
อ๋อ
ธรรมชาติ
ขายลุงติมาผักปลอดสารพิษ
เอาดินมาโชว์ด้วยไหม เอาดินถุง
ไม่ซื้อก็หนูปลูกเอง ก็ที่หนูให้น้าไปตอนนั้นอ่ะ
จำได้ละ
แล้วหนูก็มาส่งลุงติ
ค่ะ ค่ะ
ของหนูมีหลายพันไง
จ้า
อ๋อ
ความสุขค่ะความสุขความสุขจ้า
คุณสุนารีถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ50 บาทจ้า
ถุงละ 50คุณลุงเอาไหม ได้ค่ะ
หยิบเลยค่ะอยากได้กี่ถุง
แล้วก็ปิดไว้ดูดิ เพราะเรา
คือผักเขาปลอดสาร
มันอยู่นานมาก
แล้วมันต้องล้างยังไงล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าแล้วก็แช่ ล้างดินออกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกทีแต่ใส่เกลือค่ะ
เอาผักไหมคะวันนี้
ใส่เกลือแล้วมันจะสด
คุณป้าอุดหนุนตลอดเลยเนี่ยคุณป้าจ๋า
ค่าพวก
ผักไหมคะหนูเห็นคุณป้ามาอุดหนุนตลอดเลย
แบคทีเรีย แต่ไม่มีสารพิษค่ะคุณยายหนูปลูกปลอดสารค่ะ
ล้างดินออกหมดแล้วเราก็ละ
ผักสลัดจ้ะ
สองถุงอุ้ยขอบคุณค่ะ
ลายน้ำเกลือนะแล้วก็ผักแช่ไว้พักหนึ่งแล้วก็ขึ้นมา
เฮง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 ค่ะ
แล้วก็ใส่กล่อง Tupperware ไว้โอ้โหอยู่ได้นานครึ่งเดือนเนี่ย
ดู แม่มีความสุขในการขายผักนะคะ
ถุงละ50ค่ะแต่ว่าให้มันสะเด็ดน้ำนะคะคุณยาย เวลา
ให้มันแห้ง ปลาทู ทำแบบน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่น้ำพริกกะปินะ
ผักสลัดจ้ะสลัดเขียวจ้ะอร่อยผักปลอดสารนะคะสดกรอบเพิ่งตัดมาจากสวนเมื่อกี้ค่ะ
ทำไมแบบหมูสามชั้นนึ่งอ่ะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มแล้วก็มาห่อผัก